สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ฟังสบายๆสไตล์สรนันท์โดยผมสรนันทน์ รอเอกวัฒน์ นำเรื่องราวของคุณมิตรชัยบัญชา และคุณกิ่งดาวดารณี มาให้ท่านผู้ฟังได้ฟังจากการบันทึก ชีวิตรักมิตรชัยบัญชาโดยพี่กิ่งดาวนะครับและขอบคุณ ท่านอาจารย์พยาวพัฒนาพงษ์และน้องแอนนะครับที่ได้ทำให้รายการนี้เกิดขึ้นก็คือได้ลิขสิทธิ์มาอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วเราก็ได้คุยกันมาถึงตอนที่ พี่ออสกับพี่เชษฐ์ คือมิตรชัยบัญชากับกิ่งดาวเนี่ยเขามีปัญหาละง้องละแง้งกันนะฮะแล้วมีปัญหากันทีไรเนี่ยเวลาพี่เชษฐ์เขาโมโหอะไรขึ้นมามากๆเนี่ยพี่เชษฐ์ก็จะต่อยข้างขวา ต่อยข้างขวาจนเลือดเข้าเลือดออกต่อย แบบ รุนแรงเลยนะ ต่อยข้างขวาไม่พอยังยังเอาหัวโขกข้างขวาจนเลือดเข้าเลือดออกบางทีไปพี่ออสเอาแขนไปรับเนี่ยโดนแขนเขียวเลยเวลาไปถ่ายหนัง พี่ออสก็ต้องต้องหวานอมขมกลืนเพราะว่า มันฟกช้ำดำเขียวคนก็ไม่กล้าถาม ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่คนก็ต้องรู้ในๆแหละว่าเนี่ย ทั้งคู่เนี่ยเกิดอะไรกันขึ้นมาแล้วเขาก็ต้องคิดในใจนะว่ามิตรชัยบัญชาเนี่ย ทุบตีเอาหรือเปล่าวะแต่ก็ไม่มีใครกล้าถามพี่ออสบอกไม่มีใครกล้าถามนะ ตอนที่แล้วจบลงตรงที่ พี่ออสก็บอกว่า พี่เชษฐ์ทำร้ายตัวเองรุนแรงโดยไม่ยั้งคิดแบบนี้ ถ้าพี่พิการไปไม่ว่าจะพิการร่างกายหรือสมอง คิดว่าจะรับสภาพตัวเองได้หรือคะ ภาระต่างๆที่มีอยู่ บ้านที่กำลังสร้าง สร้างด้วยกันที่เป็นบ้านที่จะเป็นเรือนหอเนี่ย ต้องใช้เงิน เราต้องรับผิดชอบร่วมกันและทำบ้านหลังนี้ให้สำเร็จให้ได้ ถ้าพี่เชษฐ์มีอันเป็นไป ออสคนเดียวจะไหวหรือคะ นั่นแหละ พี่เชษฐ์ถึงได้นิ่งเงียบลง ไม่โต้แย้ง แสดงถึงการยอมจำนน และพี่เชษฐ์ก็รับปากกับพี่ออสว่า ต่อไปจะไม่ทำร้ายตัวเองอีกแล้ว เขารับปากแล้วนะ และไม่แม้แต่จะคิดทำร้ายออส สัญญาได้ไหมคะ ฉวยโอกาสป้องกันตัวเองไว้ก่อนพี่ออสว่าอย่างนั้นนะครับ พี่เชษฐ์รับปากทันทีว่าตกลง พี่สัญญา พี่เชษฐ์พูดอย่างมั่นใจมั่นคง พร้อมดึงผู้เขียนเข้าไปกอดอย่างประจบเอาใจ แล้วพี่เชษฐ์ก็บอกว่า พี่ขออย่างเดียว อย่าทิ้งพี่ไว้คนเดียว ไปไหนไปด้วยกันอย่าทิ้งกันนะ ไม่น่าเชื่อว่ามิตรชัยบัญชาผู้มีชื่อเสียง ร่างกายดูแข็งแกร่ง หล่อเหลา มั่นคงทุกสถานภาพ จะมานั่งอ้อนวอนผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง แต่เมื่อพิจารณาให้ซึ้ง จะเข้าใจถึงสิ่งที่ขาดในชีวิต อากัปกิริยาในขณะนั้นพี่ออสบอกว่าพี่เชษฐ์น่าสงสารมาก ไม่ใช่เสแสร้ง แต่ทุกคำพูดออกมาจากส่วนลึกของความรู้สึกที่ซ่อนไว้ในกาย ซ่อนไว้ในใจ สิ่งที่น่าแปลกใจที่สุดก็คือไม่ว่าพี่เชษฐ์จะอยู่ในอารมณ์ปกติ อารมณ์จะดีเป็นพิเศษ พี่เชษฐ์เป็นคนสนุกสนาน หรือโมโหโกรธา สักเพียงใดก็ตาม แม้เสียง จะดังลั่นเกินพิกาด แต่ไม่เคยได้ยินพี่เชษฐ์สบถคำหยาบหรือเริ่มต้นด้วยคำหยาบในประโยคที่พูดคุยอยู่ คือแกไม่ด่าคน คำพูดทุกคำ เป็นคำพูดปกติ และพูดจาสุภาพ นี่คือธรรมชาติของพี่เชษฐ์ขณะอยู่กับคนอื่นๆหรือเพื่อนฝูงที่ใกล้ชิด ครั้งหนึ่ง ที่มีเรื่องกับคุณเทืองเจ้าเก่า ทั้งสองตะโกนใส่กันแบบไม่เก็บเสียง คำหยาบที่สุดที่พอจับความได้ก็แค่กู แล้วก็มึง ทียิบจนนับไม่ถ้วนว่ากี่ร้อยคำต่อนาที นอกจากนั้นไม่ได้ยินคำหยาบคายจากปากพิเชษฐ์ ในระหว่างที่ปะทะกันทั้งคารมและอารมณ์ กับคนอื่นๆแต่เหตุการณ์กลับตรงกันข้าม ผู้เขียนซึ่งใกล้ชิดรู้ใจ และมอบทั้งความรักที่เปี่ยมไปด้วยความซื่อสัตย์ให้พี่เชษฐ์ โดยไม่มีสิ่งเคลือบแฝงใดๆ กลับต้องเป็นผู้รับรองรับอารมณ์หึงหวงที่ในบางครั้งค่อนข้างจะไร้เหตุผล คำพูดที่หลุดออกจากปากแต่ละคำเน้น ชัดเจน ความหมายตรงข้ามกับคำพูดสุภาพอย่างไม่ต้องแปล เมื่ออารมณ์ดี ผู้เขียนเคยตั้งคำถามกับพี่เชษฐ์ว่า พี่เชษฐ์ เวลาอารมณ์หึงหวงหรือระแวงออสเนี่ย ทำไมพี่ต้องด่าด้วย พี่เชษก็บอกว่า อยากให้ออสเจ็บใจจะได้ไม่ทำสิ่งที่พี่ไม่ชอบ ตอบมาแบบยิ้มยิ้ม จะสอนเขาก็ไม่สอนนะ ด่าเขาเจ็บเจ็บ แต่บอกว่าเนี่ยเป็นการสอน คนอย่างออสนี่นะ ต้องด่า พี่ออสก็บอก ออสเนี่ย พูดดีๆก็ได้บอกตรงๆก็ได้ นะ ไม่ต้องมีเรื่องก็ได้ พี่เชษก็พูดภาษาดอกไม้เป็นนี่คะ แกก็พยักหน้ารับเขาบอก พูดดีๆก็ได้พูดภาษาดอกไม้ก็เป็น แต่ว่า เจ็บใจมากๆเข้าก็ก็ด่า เดินด่าในกองถ่ายก็ทำมาแล้วอย่างที่ตอนที่แล้วนะฮะจนคุณเทืองต้องบอกว่าเฮ้ยไว้ไปคุยกันที่บ้าน กองถ่ายคุณชลินนั่นแหละนะเขา เขาเคืองคุณชลินที่มานั่งมานั่งรถคุณกิ่งดาว นะฮะ <laughs> แล้วพี่เชษเขาก็ไม่นึกมาไงว่าคุณชลินเขาจะเคือง ที่มิตรก็ต้องมีเพชรรา เออนะแกบอกว่าแกไม่คิดเรื่องนี้นะ พี่เชษยิ้มเก๋ไก๋เมื่อรู้ตัวว่าผิด ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครจริงๆใจคิดอยากจะบีบคอให้ตายคามือนะ เพราะกริยามันช่างแตกต่างกับเวลาที่โกรธโดยสิ้นเชิง ทำไมพี่ออสไม่จัดการนะแต่พี่ออสตัวเล็กกันนะตอนนั้นนะ ออสก็รู้ว่าพี่เนี่ยเกิดปีจอ ปากก็ต้องเป็นเหมือนปีเกิด อย่าใส่ใจอะไรมากมายนักตอนที่โกรธ นะพี่เชษเขาบอกอย่างนั้นนะว่าเขาเกิดปีจอและเขาเกิดดาวหมาหลับ นะความรู้สึกของพี่เวลานั้นเพียงขอให้ได้ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเจ็บใจ ขอแค่สะใจ แต่ไม่มีความหมายอะไรหรอก แล้วก็แล้วไป เอาเป็นว่าออสเอางี้พี่ขอโทษนะ ขอโทษล่วงหน้าหลายๆครั้ง หากบังเอิญยังไม่เกิดขึ้นนะ <laughs> พี่ขอโทษไว้ล่วงหน้าด้วยนะเดี๋ยวจะคงทำอีกนะ เป็นอันว่าจบนิยายสั้นไปตอนหนึ่ง แต่ผู้เขียน อดนอนคิดไม่ได้ว่าคราวต่อไปจะมาไม้ไหนอีก จะได้เตรียมรับเหตุการณ์ได้ถูกต้อง ทว่าก็ได้แค่คิด เพราะถึงเวลาเอาเข้าจริงๆแล้วไม่เคยมีสัญญาณเตือนสักครั้งเดียว สิ่งที่ทำได้ก็เพียงแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปแต่ละครั้งเท่านั้น เหตุการณ์ค่อนข้างจะราบรื่นมาเรื่อยๆไปเรียงๆจนผู้เขียนตายใจว่าคงจะอยู่อย่างสงบ ให้พ้นปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยหก เพราะเหน็ดเหนื่อยทั้งร่างกายและจิตใจ ดูคล้ายเหตุการณ์จะแย่ๆนะ ซึ่งมันแย่ลงทุกทีทุกทีแล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะหมดไป ในระยะเกือบปีช่างเป็นความหนักหน่วงเกินกว่าผู้หญิงวัยขนาดที่พี่ออส เนี่ยจะรับได้แต่อาจเป็นเพราะผู้เขียนมีความรับผิดชอบและมีความคิดโตเกินอายุจึงสามารถรับเหตุการณ์ได้ แม้ว่าบางครั้งจะเกิดอารมณ์บ้างก็ตามแต่ แต่ด้วยความพยายามอดทนจึงกลับมายืนในสภาพเดิมได้ เหตุการณ์ผ่านมาถึงปลายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก ที่บ้านจันทโรจน์วงศ์ เกือบจะเสร็จเรียบร้อยเป็นที่แน่นอนว่าทั้งพี่เชษฐ์และผู้เขียนจะต้องไปควบคุมดูแลการก่อสร้าง <coughs> พี่เชษฐ์นั้น จะเป็นผู้ตรวจแบบที่คุณมังกรเลิกอาราม เพื่อนร่วมโรงเรียนไทยประสาทวิทยาที่สนิทสนมและเป็นคนดีคนหนึ่งเขียนแบบให้ฟรี และเป็นผู้ตัดสินใจเลือกและสั่งช่าง มารับเหมาโดยตรง แม้ว่าบางครั้งงานอิฐปูนจะเสร็จเรียบร้อย ถ้าไม่พอใจพี่เชษฐ์ก็จะสั่งทุบทิ้งแล้วก็ทำขึ้นใหม่ เช่นการโบกปูน เป็นเหลี่ยม นะ และก็แลดูไม่คม นะครุขระ แลดูไม่ ไม่สวยอ่ะ ก็สั่งทุบเลยเอาใหม่ เสาเข็มบ้านจันทโรจน์วงศ์ ใช้สองเท่าของบ้านทั่วไป จนคุณกรหรือคุณมังกรกระเซ้าบ่อยๆว่า บ้านหลังนี้ถ้าระเบิดลงตัวบ้านอาจจะไปแต่ตอยังอยู่ มันไม่รู้ว่าจะอัดอะไรของมันนักหนา พี่เชษฐ์นั้นได้แต่ยิ้มยิ้มไม่โต้แย้ง นิสัยพี่เชษฐ์จะไม่ค่อย งัด คัดง้างใคร ใครจะว่าอะไรตัวเองแบบไหนยังไง ก็ฟังเฉยๆ ไม่เคยเห็นพี่เชษฐ์มีเรื่องโต้เถียงกับเพื่อนหรือว่าเถียงเพื่อเอาชนะกับเพื่อน นี่คือนิสัยที่ดีอันหนึ่งของพี่เชษฐ์ พี่เชษฐ์มักจะพูดว่าพี่เชษฐ์เป็นคนถ่อมตน แต่ผู้เขียนกลับคิดว่าพี่เชษฐ์เป็นผู้ชายที่แท้จริง ไม่มีนิสัยผู้หญิงจุกจิกจู้จี้ขี้บ่นน่ารำคาญ ผู้อยู่ใกล้ชิดจึงต้องทนเพียงต้องทนรับอารมณ์เพียงคนเดียว คือเวลาพี่เชษฐ์โมโหขึ้นมาเนี่ยร้ายมากร้ายเป็นพิเศษ แต่ก็ยังดีกว่าต้องทนสองสิ่งพร้อมกัน ผู้เขียนเองนั้น จะดู จะช่วยดูแลและเช็คงานตามที่พี่เชษฐ์สั่ง มีหน้าที่จ่ายเงินเป็นบางครั้งซึ่งในขณะนั้นพี่เชษฐ์ จะได้ค่าแสดงเรื่องละ สี่หมื่น บาท แสดงภาพยนตร์เดือนละสามสิบเรื่อง เป็นที่แน่นอนว่าต้องมีเงินจากหนังทยอยปิดกล้องทุกๆเดือนไปทั้งเก่าและใหม่นะค่าตัวที่รับมาก็จะอยู่ในสภาพแบ่งออกมาเป็นปึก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 คือพี่เชษฐ์เนี่ยจะมัดไว้ปึกละหนึ่งหมื่นนะ ล้วนแล้วแต่เป็นใบละร้อยบาททั้งหมดเพราะในสมัยนั้นธนบัตรใบละห้าร้อยและใบละพันยังไม่มีใช้ ผู้เขียนจะเป็นคนรับถุงกระดาษที่บรรจุธนบัตรจำนวนโดยเฉลี่ยหนึ่งแสนบาทต่อหนึ่งสัปดาห์ ทำบัญชีให้อย่างเรียบร้อย ถ้ามีอะไรต้องใช้พิเศษในบ้านก็จะทำบัญชีแสดงตัวเลขที่ถูกต้องและชัดเจนก่อนจะมอบให้นำเงินที่เหลือไปฝากเข้าธนาคาร มีหลายครั้งที่พี่เชษฐ์อารมณ์เสียเมื่อมองเห็นตัวเลขแสดงความถูกต้องของจำนวนเงิน พี่เชษฐ์ก็ถามว่า นี่ออส พี่ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมออสจะต้องทำบัญชีชี้แจงตัวเลขแบบนี้ ฮะอยากจะใช้อะไรก็ใช้ไปนี่ไม่ได้ว่าอะไร เหลือก็เขียนจำนวนให้พี่พี่ก็จะเอาไปเข้าธนาคารจบ โอ้ยนี่มาชี้แจงตัวเลขทำกันว่าพี่เป็นคนอื่นน่ะ ร้อนถึงผู้เขียนต้องชี้แจงเหตุผลเพื่อไม่ให้พี่เชษฐ์อารมณ์เสีย พี่ออสชี้แจงว่าไม่ใช่ทำตัวเป็นคนอื่นแต่พี่เชษฐ์ให้เงินค่าใช้จ่ายส่วนตัวและค่าใช้จ่ายในบ้านจำนวนหนึ่งมาแล้ว จึงไม่อยากหยิบฉวยเงินจำนวนนี้ ถ้ามีความจำเป็นอะไรเป็นพิเศษก็จะเขียนรายละเอียดไว้แต่เรื่องเงินขอบอกตรงๆว่า ขอ ขอเพิ่มอีกไม่เป็น ถ้าจะให้พิเศษส่วนตัวก็ให้มายื่นแยกออกมาถ้าไม่ให้ ก็ไม่ได้ว่าอะไร คือพี่ออสเป็นคนที่ไม่ไม่ ไม่ไปยุ่งเงิน เอ่อซึ่งเป็นเงินค่าตัวค่าอะไรของพี่เชษฐ์นะฮะ ไม่ว่าจะมีงานมากน้อยเพียงใดพี่เชษฐ์จะไม่ลืมหน้าที่ของประชาชนที่รับผิดชอบในการเสียภาษีให้แก่รัฐบาล ไม่ต้องมีใครเตือน แต่จะจัดการแบ่งเวลาหนึ่งวันให้กับกรมสรรพากร ก่อนจะไปกรมสรรพากรหนึ่งวันพี่เชษฐ์จะเตือนผู้เขียนเสมอว่าควรจะไปพบเจ้าพนักงานเพื่อเสียภาษีตามระเบียบ ไม่ต้องรอใบเตือนเพราะหากเราไปรายงานตัวก่อนเจ้าพนักงานจะได้ทำงานได้สะดวกและไม่มีปัญหาในภายหลัง แต่เราสองคนไม่เคยไปพร้อมกัน เพราะถ้าทำเช่นนั้นคงไม่ได้เสียภาษีแน่นอน คงมัวแต่ไปมอบลายเซ็นแก่บรรดาแฟนภาพยนตร์เป็นอันมากและก็หมดเวลาเป็นการไปปรากฏตัวในในที่เสียภาษีนะซึ่งเป็นธรรมดาของคนที่เขาสนใจดาราอยู่เขาก็มาห้อมล้อม นะเพราะได้มีการติดต่อไปไอ้คนในสรรพากรนั่นแหละมันก็จะบอกว่านี่พวกนี้มิตรกับกิ่งดาวจะมาเสียภาษีมันก็มาเต็มเลยมาดักดูกัน อ้าววันนี้เวลาในรายการ ฟังสบายๆสไตล์สรนันท์เรื่องราวของคุณมิตรชัยบัญชาและกิ่งดาวดารณีก็หมดเวลาลงแล้วติดตามรับฟังได้ใหม่ในตอนต่อไปขอฝากไว้นะครับว่าถ้าหากว่าท่านจะไปเที่ยวเกาะเสม็ด ก็อย่าลืมที่พักอาหาร นะฮะไปสำราญบานใจกันได้ที่เสม็ดพาวิเลียนรีสอร์ทหรือที่เอวาทาราบนเกาะเสม็ดจังหวัดระยองครับและฝากงานพระราชทานเพลิงศพคุณสรพงษ์ชาตรีในวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มูลนิธิสมเด็จโต อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ถ้าให้ผมบอกระยะทางจากกรุงเทพไปที่ตรง มูลนิธิของคุณสรพงษ์นี่ ก็ระยะทาง สองร้อยเจ็ดสิบกว่ากิโล ใช้เวลา ประมาณสามชั่วโมงกว่าๆถ้าจะเดินทางนะครับ แต่ก็อย่าขับรถเร็วนะ วันนี้เวลาในรายการหมดแล้วต้องลาท่านก่อนพบกันใหม่ในตอนหน้าตอนนี้สวัสดีครับ